ก็เหมาะนะแต่มันไม่ค่อยมี
หนูรู้แล้ว เฟดดี้ หนูเห็นโต๊ะ
พี่เห็นใครอยู่บนเรือ
ใช่ใครอยู่บนเรือหนูก็เห็น
ใคร ผมขอ
ฉันเอง ทำไมอ่ะ
มันมีสิ่งนั้น
โอ๊ยเอาไปโหลดไม่
เพราะผมมีสิ่งนั้นยังไงนะ
ไม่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 
หนูก็มีสิ่งนั้นนะ
ไม่มันมินไม่มีมินพูดไปเรื่อย
ไม่มีสิ่งนั้น เพิ่งใช้ไปเลย
นี่เขาอยู่ไหนอะ
หาอะไรอีกไหม
หาสิ่งนั้นไง
เสียงหัวใจเต้น
อุ้ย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 
เขาอยู่เรือใหญ่เหรอ
ขอโทษ
ตอนแรกไม่อยู่แต่สักพักน่าจะอยู่ละ
เขาอยู่ใกล้มินมากๆเขาอยู่ข้างหลังมินยังไงล่ะ ฝันเลย สายไม้ปลอม
ง่ายเลย
หนูลากขึ้นเรือใหญ่
ให้มันมาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเลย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  ไปไปไป อ๋อตีของตกด้วย
พี่อย่าไปเก็บมาเลย ไม่เก็บเป็นที่นี่แหละ
ถ้าวันนั้น ฉันเหลือนะไว้อยู่เธอไป มีใครอยากได้กล่องพยาบาลหรือเปล่า
หนูเล่นอยู่
มันตื่นแล้ว
งั้นเลย
กล่องพยาบาลอยู่บ้านเล็กแล้วกันนะ
ตื่นสักที
ตื่นแถวนี้วะ
ตื่นสักทีเถอะมีน
ใครมันเดินอยู่นี่มัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรกัน
เอ๊ะเอ๊ะทำไมเสียงพี่เอิร์ธเบา
เบาเหรอ
เบานะ
โอเคเดี๋ยว ค่อยไปปรับ
มันติดอะไรวะเนี่ย
มีคนที่ต้องที่เจอ ไม่อยู่กับใคร
ก็อยู่กับพี่ที่บ้านเล็ก
ใช่
บ้านเล็กบ้านน้อย
ฉันอยู่เรือน้อยนะ ฉันอยู่เรือน้อย
เงียบไว้ก่อนนะ
ไม้บนเรือหนูใช้หมด
ไม้ปลอมหรือเปล่าฮะตรงนี้ มีใครตื่นอยู่ไหม
หน
ฉันเองู
ล้มตรงไม้ครับล้มตรงไม้ไล่ตรงมุมล้มตรงไม้ไล่ตรงมุมล้มตรงไม้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ทัน
ทันเลย
ด้วย
ไม่ทันจริงว่ะ
มีสิ่งนั้นยังไงล่ะ ตรงนี้คือไม้ปลอม
เฮ้ยบล็อกทีหลุดแล้วเนี่ยมันหาเสาไม่เจอ
ไม่น่าทันใช่ไหม
ไม่ทัน อุ้ยเกือบ
ไปเลยแล้วกัน
เอาฉันลงไป เจอกัน
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปข้ามไปข้ามไป
ให้พรุ่งนี้เสร็จ
เออ
สไลด์สไลด์จำจำ อุ้ยมันติดอะไรกัน
ไปอีกวิ่งอีก
สวยครับ มาเลยใหญ่นะ
กำ
เรือใหญ่ครับ
หนูอยู่เลยใหญ่
เรือใหญ่ เรือใหญ่นะเรือใหญ่ เรือใหญ่นะ
เออตัวเองมา
หนูได้ยินเสียง หนูพังไม้ปลอมให้แล้ว
ต้องมองขึ้นนะมองขึ้นมันจะวิ่งเร็วนะเกมนี้
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ใครมาแถวนี้วะเนี่ย
ยังนะเพื่อน อุ้ย
เพราะผมมีสิ่งนี้ยังไงล่ะ
อีกแล้วเหรอ
สิ่งนั้นน่ะเหรอก็ใช้มันซะสินะมันจำเป็น
เอาแทงไปเลยสิคะ
คุณจะเก็บไว้ใช้เกมหน้า
ทำไมผมเตือนตัวเองว่าไม้ปลอม ระวัง
มันจะหลุดแล้วนะ
ได้เลย ลุ้นปั่นข้างใกล้ๆเลยใหญ่
ไอ้จุ้งอยู่วะแถวนี้วะเนี่ย
ได้99 ได้
โคตรแย่กลับมาทำไมวะ ข้ามกลับมาทำไม
กลับมาทำไม
ไม่มีที่เล่นแล้วนะ
เขาออกซ้ายหรือขวา
ทำไมมีแต่ฉันที่อยู่บนเสาเนี่ย
อากำมีคนอยู่ใกล้
อีวิ่งวิ่งวิ่ง
สับตีนแตกแล้วนะ มันเอาฉันนะฉันอยู่บนเนินกลางแบบนะ
บ้าเอ้ย
ไปเรือใหญ่นะ โอ้โหมันเอาคนเดียวเลย
ไปทำอะไรเขาไว้
เออ
นั่นสินะ
ติดคำสาปไง
โนวันรู้
สู้กระบองไม้ไผ่
อะไรของมึงเนี่ย
นั่นสิมาทำอะไรนะ
หาหนูไงล่ะ เขาไม่หายังไงล่ะ
เช็คโนวันไปสักที
ไม่เอา นี่ไม้ปลอมหรือไม้จริงเนี่ย
ไม่จริงไม่จริง
ไม่นะ
ก็ลองโยนดู เอ๊ะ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 
หน้าคุ้นๆนะเราอะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปแล้วจ้า
มาประตูฝั่งไอ้เนี่ยฝั่งบ้านเหลี่ยมอ่ะ
ไม้จริงว่ะ
ของจริงของจริง
พี่ไม่ได้โกหกหนู
ไม่เคยโกหกน้องนะ
จริง
เปิดประตูเลยไหมหรือยังไง
ประตูอยู่ทางไหนนึกต้องมารับน้องน้องอยู่เรือเล็ก
99ละ
ไม่มี
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดินไปเลย
อ่าเปิดไปเลยนะ
ไปเลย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 
อะไร
มินใช้แทงหลังโชว์ไปที อุ้ยของตกไปเอาของเร็ว
ไม่ได้ หนูมี quest แต่หนูไม่กล้า